สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาห่อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันนะคะด้วยใช้ แผ่นห่อของ กินแหนมเนืองแผ่นแหนมเนืองนะคะ มาห่อจะทำให้ ทานได้อร่อยนุ่ม ไม่กลัวอ้วน เพราะว่าเราใช้ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก็คืออกไก่ค่ะ อกไก่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ผัดใส่เห็ดหอมแครอท ทานได้แบบ อร่อยอร่อยน้ำจิ้มที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มที่เข้มข้น และไม่เผ็ดมากสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็ทานได้ ก็จะทำให้แบบทุกคนทานแล้วสบายใจว่าอุ๊ยวันนี้มีทั้งผักทั้งโปรตีนเน้นๆเลยใช่ไหมคะ นี่เราไปลุยกันเลยค่ะวันนี้เพราะเรารับออเดอร์มา 30 กล่องนะคะ ห่อเสร็จก็จัดส่งพร้อมให้ทานได้เลยสดๆใหม่ๆเลยค่ะทำเสร็จส่งเลยไม่มีการทำออเดอร์ล่วงหน้านะคะคือทุกท่านอยากทานก็ต้อง สั่งออเดอร์เรารับออเดอร์วันต่อวันนะคะอันนี้คือน้ำจิ้มของเราเราก็ปั่นแล้วก็ ใส่แล้วก็ส่งเลยเพื่อให้ได้สดใหม่และอร่อยนะคะ มาดูนะคะว่าจะมีอะไรมีไก่ยออกไก่ยอนะคะแล้วก็มีปูอัด แล้วก็ไก่ผัดเห็ดหอมใส่แครอทนั่นแหละที่ มีแค่นี้ไส้ของเรานะคะก็จะทำให้ทุกท่านได้ทานอะไรที่แบบ เป็นโปรตีนเน้นๆเลยค่ะวันนี้ และพร้อม ห่อพร้อมจัดส่งทุกท่านนะคะ แล้วก็ฝากทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะคะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ แอดมินได้ทำคลิปต่อไปนะคะเพราะว่าเราจะทำออเดอร์อาหารเรื่อยๆค่ะทุกวันรับออเดอร์เพื่อทำจัดส่งไปให้สาวๆที่ โรงพยาบาลค่ะนี้เรารับเฉพาะออเดอร์ในกลุ่มของโรงพยาบาลนะคะเราไม่ได้รับข้างนอกนะคะ บอกเลยค่ะสาวๆทานแล้วบอกว่าอร่อย ได้ทานทั้งผักทั้งโปรตีนเน้นๆเลยค่ะสายคลีนสายสุขภาพ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ หน้าตาก็จะออกสวยงาม ทานแล้วอร่อยไม่ใช่สวยแต่รูปนะคะของเรา รสชาติก็ต้องถูกใจท่านผู้ ลูกค้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ